ได้ว่าไม่ได้ย่องเจ้าของเด้อรวยบอกเลยแค่เข้าแค่ซื้อหุ้นเดียวอ่ะเสียแค่2เสียแค่299ก็ปังแล้ว วันนี้ถ้าเบิ้ลนะ ถ้าไทยเบิ้ล11จะพิมพ์ขึ้นมาก็ได้ครับ114477คือสวยมาก11447788คือสวย ชอบมากเลยแต่วันนี้เราอันนี้คือ
Con lại cái
<coughs> อันนี้ว่าตรงๆเด้อ
món là bỏ đi bỏ đi.
เลขประจำพระองค์เนี่ยอันคักอันแน่ซื้อบ่ได้ผมว่าไม่น่าจะมาแล้วนะครับถ้ามานี่ก็แสดงว่าก็คือคนก็ซื้อไม่ได้อะตอนนี้ทุกกระทั่ง ในวงในเว็บอะไรจังซี่ไหมอีหลีบ่ เลขกำลังวันนะไม่ใช่เลขกำลังวันเลขประจำพระองค์นะอันคักอันแน่ตอนนี้นะ อันเยอะมาก ผมว่าไม่มาหวังวันเนี้ยเพราะมันดังจัด ถ้ามาก็ใครซื้อก็ถือว่าโชคดีอ่ะ เดี๋ยวปล่อยลงกลุ่มแล้วจะปล่อยให้ละ ครับ ไม่รู้อะมาไม่มาไม่รู้อะเพราะว่า อยากเอาชนะหวยสัญจรเหมือนกัน <laughs> แคปครับ งวดนี้สายด่วนรัฐบาลนะครับ ถามว่าผมชอบตัวไหนผมก็คือชอบตัวนี้ ผมชอบตัวนี้กับตัวนี้แต่ผมไม่รู้นะผมบอกก่อนสวัสดีแม่สำรวยผมไม่รู้นะครับว่ามันจะมาหรือไม่มาแต่คือผมชอบ489กับ2924ส่วนถ้าเม็ดถ้าสองหางเนี่ยคือผมชอบ18แล้วก็04 15เนี่ยตอนแรกผมว่าจะเอาออกแล้วแต่ผมขี้เกียจเปลี่ยนใหม่ อันนี้เป็นสายด่วนนะครับ คือผมชอบตัวนี้กับตัวนี้แต่ผมไม่แต่ถามว่า3ตัวนี้ผมชอบตัวไหนผมชอบตัวกลาง ชอบตัวกลางนะครับ924กับ6กลับนะครับเอา6กลับไปเลยแล้วก็ระวังกลับหัวเป็น642ด้วย นะครับส่วนสัตว์อันนี้คือชอบไม่รู้อ่ะคือชอบอยู่ในใจแต่ไม่รู้มาไม่มาแต่งวดนี้มั่นใจว่ามี3ไม่3ก็2ครับจริง
Bố làm cái gì rồi?
ไม่3ก็2แต่จะให้อีกนิดนึงก่อนคนที่ยังอยู่ดูอยู่ถ้างวดนี้9มานะฟังนะถ้า9ยังอยู่นะ9พิมพ์ขึ้นมาก็ได้ครับจะได้เป็นพยานว่าผมพูดจริงถ้างวดนี้9อยู่นะผมก็ไม่รู้แต่ถามว่างวดนี้ผมชอบ9ไหม ไม่ค่อยชอบ <laughs> แต่ก็ จริงไม่ค่อยชอบอ่ะจริงแต่ไม่รู้ว่าแต่9มันไหลใช่ไหมถ้า9งวดนี้มานะ90 93ครับ90 93 92 90 93 92 98กลัวมากเลย98เนี่ย90 92 93 98แคปสายด่วนไม่ทันเนี่ยพิมพ์ขึ้นมาแล้ว ถ้า9มานะชอบ90 93 92 98ชอบแค่นี้ แต่ถามว่าถ้า9ในบรรดานี้ชอบตัวไหน ชอบสุดนะ ชอบ93เพราะมันเป็นเลขธูปที่ไปจุดที่วัดนาคปกอ่ะให้อีกรอบหนึ่ง วัดนาคปก แล้วมันตรงกัน มันตรงกับเลขที่ผมทำ โอเคนี่มีคนพิมพ์ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะแคปเป็นหลักฐานถ้า9มาส่วนอันนี้เป็นธูปครับ อันนี้บอกเลยเป็นธูปที่ไปจุดที่วัดนาคปก แล้วบังเอิญมันตรงกับเลขที่ผมทำคือชอบมากมันตรงกันเลยผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกไม่ออก2 3แต่ทุกคนอาจจะมองเป็นเลข9ก็ได้อาจจะเป็น0ก็ได้ผมก็เลยกันไว้ให้อันนี้คือผมลงให้หมดแล้ว แต่มันอยู่ที่ดวงครับบางคนอาจจะเห็นเป็น0บางคนอาจจะเห็นเป็น9อาจจะเห็นเป็น6อะไรแบบนี้แต่ผมให้ก็คือผมกันไว้ให้ ก็คือตามนี้ครับ โอเควันนี้ผมขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณคนที่เข้ามานะครับแล้วก็ขอบคุณคนแม่ๆที่กดไลค์กดแชร์ว่าจะได้ที่ผมพูดไปไม่สุภาพนะครับผมก็ไม่รู้ว่านี้เลขมันจะออกตัวไหนแต่วันนี้ถ้าผมมีโชคมีลาภผมทำให้ทุกคนได้ปลดหนี้ปลดสินแล้วทำให้ทุกคนได้มีโชคมีลาภผมก็ดีใจแต่ถ้าวันนี้เลขมันไม่เข้าผมก็ขอโทษขออภัยจากใจนะครับก็คือ